It's not a game, it's a rich thing.
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องมาแชร์ Channel อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมนนท์มาแชร์นะครับรับหน้าที่จะพามาชมนะครับรถหนึ่งคันนะเนื่องจากมีภารกิจนะครับที่จะไปส่งมอบรถที่นนทบุรีนะครับวันนี้วันที่ 27 ธันวาคม 2563 นะครับผมมีนัดลูกค้านะครับที่จะไปส่งรถคันนี้ 1 คันนะครับเป็นรุ่น Triton 4 ประตูเตี้ยสีดำพร้อมแม็กซิ่งโหลดแต่งสวยงามนะครับผมที่มาอัดคลิปวันนี้นะครับเนื่องจากต้องบอกงี้ก่อนว่าเรามีประเด็นเท้าความนะครับเนื่องจากตัวลูกค้าท่านเนี่ยที่มาซื้อรถกับผมเนี่ยคัน4ประตูสีดำคันนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ลูกค้าเคย ตีรถเก่าหมายถึงคือจะเอารถเก่าเนี่ยมา turn เอารถมือสองเนี่ยมา turn กับเรานะครับเราก็เลยโอเคอาสาวิ่งไปดูถึงนนทบุรีนะครับแล้วสภาพรถเนี่ยเรารู้สึกว่าซื้อราคามันได้ต่ำจริงๆแล้ว ก็เลยช่วยลูกค้าไปก็เลยจบกันไปด้วยดีนะครับทีนี้ลูกค้าก็เลยเชื่อใจต้องบอกอย่างนี้ก่อนลูกค้าเชื่อใจนะครับโดยการ ออกรถกับเราเลยนะครับออกรถกับเราเลยใช้บริการที่เราจบ one stop service นะครับ turn ซื้อขายจัดไฟแนนซ์เรียบร้อยนะครับผมก็ก่อนหน้านี้นะครับลูกค้าเป็น ค้าขายลูกค้าทำอาชีพค้าขายนะครับแต่มีอาชีพโปรไฟล์สกอร์ดีนะครับตรวจสอบหน้างานได้นะครับแล้วก็บวกกับตัวลูกค้าเนี่ย เป็นเจ้าบ้านพูดง่ายๆเป็นเจ้าบ้านที่อยู่ทะเบียนบ้านปัจจุบันด้วยนะครับก็เลยผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมก็เลยมาอัดคลิปเพื่อแชร์ประสบการณ์นะครับว่าเอ๊ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นพนักงานบริษัทไม่จำเป็นต้องเป็นพนักงานสลิปนะครับก็สามารถซื้อรถกับ Mitsu BNT สามารถซื้อรถกับเราได้นะครับอยู่ที่ว่าเราจะปั้นเคสให้ได้หรือไม่นะครับปรึกษากันได้นะครับเนื่องจากเราเคยลงคลิปไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวคลิปที่ส่งมอบรถที่จันทบุรีก็ดีส่งมอบรถที่ หลายที่ไม่ว่าจะเป็นตัว4ประตูเตี้ยนะครับหรือว่า Xpander นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราส่งมอบเราก็จะพยายามถ่ายไว้ให้มากที่สุดอย่างวันนี้มีโอกาสก็เลยถ่ายเก็บไว้ด้วยนะครับเนื่องจากเป็นประสบการณ์ดีๆเพื่อมาแชร์ให้กับลูกค้าท่านอื่นนะครับที่ยังลังเลอยู่ตัดสินใจอยู่ว่าเฮ้ใครจะช่วยเคสท่านได้หรือไม่นะครับก็ให้เราเป็นหนึ่งในทางเลือกของท่านดีกว่านะครับวันนี้ผมจะพามาชมรถลูกค้าท่านนี้นะครับว่า แจ่มแค่ไหนนะครับ บอกเลยว่ามัน match กันพอดี มันสวยมันลงตัวไปหมดนะครับ เนื่องจากเราลงคลิป Sport S Sporty ไปด้วย แล้วก็ส่งมอบที่จันทบุรีลูกค้าเห็นคลิปนี้ก็เลยอยากดูอยากได้แบบนั้นนะครับ ก็เลยมาใช้บริการที่เรานะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ผมจะพาไปชมนะครับรถคันนี้นะครับ ว่าแต่งและทรงมันสวยขนาดไหนโหลดขนาดเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันล้อแม็กชุดนี้นะครับ ราคาที่เท่าไหร่จัดโปรโมชั่นด้วยไหม เดี๋ยวมาดูกันอีกนะครับ ผมขอเปลี่ยนมุมภาพนิดหนึ่งนะครับ แชบ นี่นะครับคือรถ 4 ประตูเตี้ยสีดำนะครับ GLX ราคาอยู่ที่ 689,000 บาทนะครับ พร้อมลงแม็กซิ่งแบบนี้นะครับ PE 37 นะครับ 4 ประตูเตี้ยสีดำถามว่า match ไหมบอกว่า match มากนะครับ เนื่องจากตัวล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยไม่ล้นซุ้มนะครับจ่าไม่เรียกแน่นอนสบายใจได้นะครับจ่าไม่เรียกนะ สเปคล้อก่อนผมพามาดูสเปคล้อนะครับ สเปคล้อคันนี้นะครับ อยู่ที่ ด้านหน้าเนี่ยครับรัดยางนะครับ 235 40 R18 นะครับ มาพร้อมกับตัวล้อกว้างขนาด 9.5 นิ้วนะครับ ล้อกว้าง 9.5 นิ้วนะ พร้อมกับน็อตล้อจุ๊บล้อสีฟ้าทั้งหมดนะครับ ก็จะให้ความสวยงามรู้สึกว่ามองแล้วสบายตานะครับ เลเซอร์แดงด้วยนะครับ 235 40 R18 นะครับ ด้านหน้านะครับ พร้อมรัดยางนะ ล้อหลังนะครับ กว้าง 10.5 นิ้วนะครับ พร้อมรัดยาง 265 35 R18 โหลดหน้าหลังนะครับ โหลดหน้า 1 หลัง 2 นะครับผมก็ทรงก็จะประมาณนี้สวยนะ ผมรู้สึกว่าสวยมากแล้วเราตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้จบนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำต่อแล้วนะครับ ก็เคลียร์ให้จบเลยนะครับผมก็หลักๆประมาณนี้นะ เกี่ยวกับตัวรถอุปกรณ์ตกแต่งไม่ว่าจะเป็นฟิล์มกันสาดเบ้ามือจับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ผมติดตั้งให้แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปติดตั้งอะไรเพิ่มแล้วนะครับ อันนี้ลูกค้า custom มานะครับ ว่าอยากให้เรียบที่สุดนะครับ อยากให้ดูซิ่งแบบเรียบๆไม่อยากให้ดูเยอะเกินไป ไม่อยากให้ดูน้อยเกินไปนะครับ อันนี้ใช้งานชีวิตประจำวันได้เลยนะครับ คลิปนี้ผมจะพามาแชร์ด้วยว่าทัศนวิสัยในการขับขี่ถ้ามันเตี้ยลงแล้วนะครับ หรือว่าสมรรถนะในการขับขี่ถ้ามันเตี้ยลงแล้ว ยางแก้มบางลงแล้ว มันกระด้างขึ้นไหม เสียงมันเข้ารถเยอะไหมนะครับ ผมจะพามาชมในคลิปนี้นะครับ รอติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะ ผมจะทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็คลิปนี้มันจะเรียวๆหน่อยนะครับ หลังๆผมจะทำคลิปเรียวๆ ไม่อยากจะตัดต่ออะไรเยอะแยะนะครับ เพื่อให้เห็นเหมือนตัวเราอยู่ด้วยกันนะครับ อยากจะแชร์ว่าเอ้ย เราเจอมาด้วยกันอะไรประมาณนี้ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวไปส่งมอบรถลูกค้าคันนี้ที่นนทบุรีกันดีกว่าครับผม ไป
It's not a game, it's a rage thing.
ตอนนี้นะครับก็วิ่งมาประมาณ 10 กว่ากิโลแล้วนะครับผมกับรถคันนี้กับการส่งมอบที่นนทบุรีนี้นะครับผม ก็ระหว่างทางนะครับผมก็จะมาเล่าอาการของตัวรถนะครับ ว่ามีการปรับเปลี่ยนแปลงอะไรไปไหมนะครับ คือหลักๆต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าตัวช่วงล่างของตัวรถไททันเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรมากมายนะครับ ดียิ่งขึ้นในกรณีที่เราเปลี่ยนแม็กเนื่องจากอะไรด้วยหน้ายางที่ใหญ่ขึ้นล่ะโอเค มีผลกระทบแน่นอนอยู่แล้วนะครับ หน้ายางที่ใหญ่ขึ้นการเกาะถนนก็ดีมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ บอกเลย แต่หลักๆคันนี้นะครับเป็นทรงโหลดนะ เป็นทรงโหลดด้วยตัว Mitsubishi Triton ทุกรุ่นของเรานะครับ ไม่ได้มีการโหลดแบบ โดยตรง โดยตรงคืออะไร การโหลดแบบโดยตรงคือการเอาโช้คเดิม สปริงเดิมมาทำ strut ปรับเกลียวนะครับ โดยไม่ได้มาทำ strut นะ แต่เราไม่มีการทำแบบนั้นนะครับ เนื่องจากตรงรุ่นเนี่ยไม่มีนะครับ อย่างค่ายอื่นอาจจะเป็นเจ้าตลาดอย่างอีซูโอเคทำ strut ปรับเกลียวได้ แต่ไททันนะครับ เป็นกล่องโหลด พูดง่ายเป็นกล่องโหลดภาษาช่างเขาก็จะเรียกกันแบบนี้นะครับ ทุกคันของไททันนะครับสำหรับใครที่โหลดหรือไม่ได้ออกที่ผมนะ ออกที่อื่นก็แล้วแต่นะครับ โหลดทรงโหลดนะครับ ก็แนะนำให้ตั้งศูนย์นะ ตั้งศูนย์เนี่ยสำคัญมากนะครับ จะทำให้ไม่กินยางซึ่งคันนี้นะครับ ตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับผมตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วนะ ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นรวมอยู่ในเบ็ดเสร็จค่าบริการนี้นะครับ ก็มาพูดถึงอาการบ้างดีกว่า feeling ในการขับขี่อย่างที่ผมบอกคือเมื่อก่อนเนี่ยตัวหน้ายางครับเดิมเนี่ยมันขอบ 16 นิ้ว ยางเนี่ย215 70 ด้วยแก้มยางมันสูงเนี่ยความกระดอนเนี่ยมันเยอะกว่าอยู่แล้ว แต่รูปแบบการบรรทุกเดิมเนี่ยบรรทุกเดิมนะดีกว่านะครับ เราจะแนะนำรูปแบบการบรรทุก ถ้าใช้ยางเดิมจะดีกว่า ถ้าแต่งเนี่ยก็ไม่แนะนำให้บรรทุกทุกได้แต่ไม่ได้หนักมากจนเกินไปนะครับ การเกาะถนนดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก เนื่องจากยางเนี่ยขนาดยางเนี่ยหน้า 235 หลัง 265 การเกาะเนี่ยโคตรเกาะเลย ผมเหยียบมาเนี่ยอยู่ประมาณ 130 140 ไม่รู้ตัวเลย เพราะรูปแบบการเกาะมันเกาะจริงๆนะครับผม แล้วก็ feeling ความกระด้างนะครับ คันนี้ที่ลอง test เนี่ย ความกระด้างก็ให้ถ้า 10 เนี่ยกระด้างอยู่ประมาณ 5-6 แค่นั้น 5-6 นะ เพราะว่าอะไรคือตัวความกระด้างเนี่ยมันกระด้างอยู่แล้วแหละโอเค ด้วยตัวแก้มยางมันน้อยลงนะครับ จากเดิมจาก 70 เหลือ 40 45 35อย่างเงี้ย แก้มยางมันเหลือนิดเดียวมันกระด้างอยู่แล้ว แต่ด้วยรูปแบบแม็กนะครับแม็กมันก็ซับแรงได้ระดับหนึ่งถ้าแม็กดีนะครับแม็กดีก็ซับแรงให้เรารู้สึกว่าเราไม่กระด้างมากเกินไป ความนุ่มนวลนะครับ ความนุ่มนวลเนี่ยเก็บเสียงเนี่ยต้องบอกเลยบอกตรงๆแล้วเก็บเสียงเนี่ย เก็บดีระดับหนึ่งนะ แต่ไม่ได้ดีเท่ากับยางเดิมนะครับ ไม่ได้ดีเท่ากับยางเดิม ตอนนี้ผมวิ่งอยู่บนบูรพาวิถีความเร็วประมาณ100 100นิดๆนะครับ ก็คร่าวๆเนี่ยเราจะไม่ได้ขับเร็วนะครับ เราอยากทดสอบสมรรถนะ แต่เหยียบช่วงแซงอ่ะโอเครู้เรื่องเลยนะครับ สิ่งที่หายไปนะครับ สิ่งที่หายไปและต้องแลกกับสิ่งที่ต้องแลกไปนะครับ กับความเกาะถนนเนี่ยคือการประหยัดแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ด้วยหน้ายางที่มันใหญ่ขึ้น การประหยัดก็น้อยลงเช่นเดียวกันนะ การเกาะถนนดีขึ้น การประหยัดก็น้อยลงเช่นเดียวกันนะครับ อัตราเร่งเนี่ยถือว่ายังตอบโจทย์อยู่ ยังไม่ได้อืดนะ ยังไม่ได้อืดตอบอยู่นะครับ ตอบอยู่ด้วยตัวขับเคลื่อนเนี่ยเป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ กระบะทั้งหมดจะเป็นขับเคลื่อนล้อหลังแล้วนะสมัยนี้นะครับ ก็ให้ความเกาะอยู่แล้วแหละ อัตราเร่งมันก็ดีอยู่แล้วนะครับ ต้นได้ ปลายไหล ถ้าเป็นภาษาบ้านๆนะครับ ต้นได้ปลายไหล แต่ถามว่าให้ผมแนะนำนะ ให้แนะนำนะครับ แนะนำเป็นรูปแบบทรงยางยีราฟแคะดีกว่า แล้วแต่ความชอบนะครับ เราจะไม่กระทบถึงแต่ละทรงนะครับ แนะนำให้เป็น ยีราฟแคะดีกว่า เพราะว่าการเก็บเสียงเนี่ยจะดีกว่าอ่ะแต่สิ่งที่ต้องได้มาและแลกไปคือความโดดเด้งด้วยแก้มยางของตัว ยีราฟแคะมันก็จะเยอะไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เราจะมาพูดถึงตัว feeling อ่ะ feeling โอเคใช้ได้เลยนะครับ สิ่งที่เสียไปคืออัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันเนี่ยมันจะเยอะขึ้น ตามปกติของเขาอยู่แล้วนะครับ เราจะไม่ได้เจาะอะไรมากมาย ทีนี้เราจะพามาดูระหว่างทางว่าระหว่างทางแล้วเนี่ย เจออะไรบ้างนะครับ ระยะทางอยู่ประมาณไม่ไกลครับอยู่ประมาณ 60 กิโลแต่อยากทดสอบสมรรถนะในเมืองนะครับ ระยะไกลเนี่ยเราไม่อยากทดสอบอะไรมากมาย เพราะว่ารูปแบบระยะทางไกลๆเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันประหยัดกว่าอยู่แล้ว อันนี้ในเมืองนะครับ ในเมืองบนทางด่วนด้วยนะ จะบอกให้ ก็ระหว่างนี้นะครับผมก็จ่ายค่าทางด่วนเรียบร้อยนะครับเอารถไปส่ง ก็อยากจะเรียลลิตี้เลยนะครับอยากจะไม่ตัด คลิปอะไรเลยนะครับก็อยากจะแบบได้อะไรมาก็ตัดต่อใส่นิดๆหน่อยๆแล้วก็อยากให้เห็นว่ามากับเราจริงๆนะครับเราอยากจะมาแชร์ feeling นะครับสำหรับคันนี้ สวดทรงที่เราเห็นเนี่ยมันจะกระด้างไหมนะครับส่วนตัวก็อย่างสรุปแหละไม่กระด้างแน่นอนนะครับไม่กระด้างรู้สึกว่ารับได้นะครับรับได้แต่แนะนำนะข้อแนะนำนะครับสำหรับ Triton ทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวตอนเดียว cab เตี้ย4ประตูเตี้ยที่จัดทรงโหลดแนะนำให้ ตั้งศูนย์นะครับตั้งศูนย์เนี่ยจะแก้ปัญหาการกินยางได้ดีที่สุดนะครับกินทุกค่ายแหละกินทุกแบรนด์แต่หลักๆอันไหนมันแก้ได้แค่นั้นเองเราก็เลยมาแนะนำกันแบบนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าเจออะไรมาบ้างไป ตอนนี้นะครับก็ส่งมอบลูกค้าพี่พัฒนาเรียบร้อยแล้วนะครับก็วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์นะครับเพราะว่าเคสเนี่ยค่อนข้างหินหนึ่งเลยก็อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับคือเรา turn รถเก่าด้วย รถเก่ามา turn หนึ่งเลยสภาพรถเราก็ดันให้เต็มที่เราไปให้เต็มที่นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือตัวอาชีพที่ซื้อคันใหม่นะพี่เนาะเป็นแฟนพี่เขาเองแฟนพี่พัฒนาเนี่ยเขาทำเป็นค้าขายนะพี่เนาะ
ครับผม ใช่ครับ
ค้าขายอยู่หน้าร้านสักร้านหนึ่งเนี่ยแหละแต่หลักๆคือจังหวะดีมากเลย checker ลงดีแล้วตัว หน้าร้านเนี่ยตรวจสอบได้จริงเป็นเจ้าบ้านที่อยู่ปัจจุบันสกอร์ดีนะครับก็เลยดันไปได้ทีนี้ผมจะถามพี่พัฒนานิดนึงว่าทำไมถึงเลือกใช้บริการ Mitsu BNT นะครับก็ฝากถึงผู้ชมหน่อยนะครับผม
ครับผมก็คือแบบหนึ่งผมดูในช่องพี่เขาแล้ว พี่เขาดันได้จริงครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งก็
ครับ
เขาแบบ ยังไงเขาจริงใจอ่ะเป็นคนจริงใจแล้วก็
อ่า <laughs> ใช่
แบบว่าเราเคยไม่เคยเห็นหน้ากันแต่เรา
ฮะ
ทางโทรศัพท์แต่ว่าพี่เขา แบบก็กลัวเหมือนกันนะอะไรแต่ว่า
เว้ย ใช่ใช่
แก
แต่บริการเต็มที่นะพี่เนาะ
บริการครับผม
เพราะหลายคนก็ทักมาเหมือนกันไม่กลัวบ้างหรอเพราะว่ายังไม่ได้เจอกันเลยอะไรเงี้ย
ครับ อ่าใช่ครับ ใช่ครับแต่ว่า
คือหลักๆเราอ่ะบริการเต็มที่ถามว่าที่ไหนให้ใจอย่างพี่
ครับผม ครับผม
ให้ใจเราแต่แรก
ครับผม
เราก็เต็มที่กับลูกค้าอะไรเงี้ยคือเคสเนี่ยถ้าไม่จบเนี่ยผมว่าก็จะทำให้มันจบจนได้แต่หลักๆคือจังหวะคือเคสเดียวครั้งเดียวจบเลย
ผมดู
ก็ได้รถเลย
ใช่ครับผมดูมาหลายคลิปแล้วผมเชื่อมั่นครับผมเชื่อมั่น
นั่นแหละ
ในเซลล์คนนี้ครับผมถึงได้
<laughs> นั่นแหละยินดี
ผมถึงได้ไว้ใจครับผมปล่อยรถปล่อยให้แกไปดำเนินการทุกอย่าง
ได้ครับ นั่นครับโอเค
ครับผม
ก็ประมาณนี้นะพี่เนาะ
ครับผม
ก็ฝากถึงผู้ชมนะครับใครที่ลังเลอยู่นะครับตัดสินใจอยู่ปรึกษาเคสไม่รู้ว่าใครที่ไหนทำได้บ้างก็ยินดีนะครับมาปรึกษากันก่อนได้นะครับอย่างเคสพี่พัฒนาก็เราก็ช่วยตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่
ครับผม
turn รถ
ครับ
เอารถมาส่งจนวันนี้โอเคจบไปได้ดี
ครับ ครับผม
ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตขอบคุณพี่พัฒนาผ่านคลิปนี้เลยแล้วกันเนาะก็ขอบคุณที่ใช้บริการแล้วก็ไว้ใจเราเนาะพี่เนาะ
ครับผม ครับผม ครับผม
ก็หลักๆนะครับคันที่2คันที่3คันที่4คันที่5
ต้อง
ก็ขอให้ผมได้บริการนะพี่เนาะก็
ใช่ครับ รวมเดี๋ยวเผื่อพี่น้องผมจะ
นั่นแหละครับ
แนะนำนะครับว่า
ยินดี
เยี่ยมดีครับผม
ยินดียินดีครับ ก็หลักๆนะครับรบกวนนะครับใครที่ดูอยู่นะครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะคลิปหน้าผมจะพามาชมอะไรนะครับก็รอติดตามกันนะครับจะพาไปรีวิวหลายๆอย่างนะครับวันนี้พามาดูส่งมอบรถลูกค้าระหว่างทางอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันด้วยคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ